สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องที่อะไรนะ พี่ FC เขาส่งมาให้น้องนะคะ ที่มาพร้อมกับพี่เหมยในวันนั้นเนาะที่น้องยกให้ดูอยู่นะคะ คลิปที่พี่เหมยมาถึงวันแรกนะคะค่ะก็จะมีอะไรบ้างนะคะ น้องโบหองก็ยังไม่รู้เลย ยังไม่ได้แกะดูเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น หลังจากงานที่บ้านเสร็จแล้วก็ส่งพี่ๆเขาเที่ยวด้วยนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกันนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณ พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามน้องมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ FC ใจดีนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องนะคะ อันนี้คือน้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีของที่พี่ใหม่เขาด้วยนะคะ พี่ใหม่เขาเอามาให้เนาะ ตอนนั้นอะแล้วก็น้องหอมหนุ่มนะคะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะก็จะมาแกะพร้อม ๆ กันไม่รู้ว่า มีอะไรนะคะ น้องก็ยังไม่ทันแกะนะคะ คือชุดอันนี้ชุดพี่เหมยนะคะ ชุดพี่เหมย นี่ ที่พี่เหมยให้นะคะ ไม่ใช่ชุดของพี่เหมยเนาะคือพี่เหมยเขาซื้อมาให้นะคะ ก็ขอบคุณพี่เหมยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรา คือแอบแกะดูแล้วนะคะ คือใส่ดูเรียบร้อยแล้วเนาะสวยเดี๋ยวน้องโมหจะมาแกะให้ดูอีกทีนะคะ <laughs> ค่ะก็ ขอบคุณนะคะ คุณลุงซีน่าด้วยนะคะ ที่ ส่งตังมาให้ แม่ในวันนี้นะคะ แม่กับพ่อนะคะ คนละ 50นะคะ50 ดอลลาร์นะคะ ค่ะน้องโมหองก็ไล่ไปเอามาในวันนี้แล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เงินที่คุณลุงส่งมาให้อีกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมาก ๆนะคะ แล้วก็พี่ FC ที่ส่งของมาด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมาก ๆ เหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ก็ประมาณ100 ดอลลาร์นะคะ ก็ ไล่เงินจาร์ดนะคะ เงินจาร์ดก็ 127,700 จาร์ดนะคะ นี่นะคะ น้องบัวหองก็ไปเอามาในวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องบัวหองก็จะเอาไป ให้พ่อกับแม่นะคะ ค่ะ ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ยังไม่ว่างนะคะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวน้องบัวหองก็ จะเอาไปให้พ่อกับแม่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คุณลุงซีน่านะคะ ที่ส่งตังมาให้พ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่น้อง ไล่บอก แม่ว่าคุณลุงซีน่าส่งตังมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่กับพ่อก็ดีใจดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณลุงซีน่ามากๆนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวน้องบัวหองก็จะเอาไปมอบให้แม่นะคะ แม่กับพ่อนะคะ อันนี้ก็ขอเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งของอันอื่นๆนะคะ ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ก็ขอบคุณพี่เอฟซีนะคะ ที่ส่งของอันนี้นะคะ คือ อันนี้คือคอลลาเจนเนาะ เขาเรียกว่าอะไรดี อาหารเสริมเนาะ เขาเรียกว่าอะไร น้องกินไปบ้างแล้วนะคะ ก็ไล่แกะไปบ้างแล้วนะคะ ก็ไล่ส่งมาประมาณนี้นะคะ นี่ก็ถ้าแกะข้างในมันออกมานะคะ ก็จะเป็นซองประมาณนี้เนาะ <laughs> วันก่อนพ่อไม่รู้ ตอนที่ยังยุ่งๆอยู่นะคะ น้องเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ พ่อเขาไม่รู้คิดว่าเป็นขนมมาแกะดูนะคะ ค่ะ ก็ ในซองมันก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าแกะอันนี้ออกมาแล้วก็มันจะออกมาประมาณนี้เนาะ น้องก็กินอยู่นะคะ กินวันละสองซองนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จะสวยแล้ว จะสวยแล้ว เย้ <laughs> นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่เอฟซีใจดีนะคะ ถ้ากินแล้วติดใจจะทำยังไงนี่ อร่อย อร่อยอยู่นะคะ คือมันก็ต้องผสมน้ำกินนิดนึงนะคะ กินแบบผงใส่ลงไปก็ได้ แล้วก็เอาน้ำ อะไรนะ น้ำ เขาเรียกว่าอะไรน้องก็ไม่รู้เนาะ ยี่ห้ออะไรน้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาผสมน้ำแล้วก็กินนะคะ หรือว่ากินเป็นผงแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็มาแกะดูอีกนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ <laughs> ส่วนอันนี้น้องบัวหองก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าคืออะไรนะคะ นี่คือ เมื่อกี้ก็จะแกะแล้ว เอ้า เรายังไม่ทำคลิปนี้เนาะ ก็หยุดแกะก่อนนะคะ ก็ดึงแล้วนะคะ นี่ แล้วก็มาแกะดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ น้องบัวหองก็จะมาแกะให้พี่ๆเอฟซีดูพร้อมกันนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ คืออะไร คืออะไรเอ่ย <laughs> ชอบเล่นอะ แกะดูก่อนนะคะ อันนี้คือ อันนี้เนี่ยน้องบัวหองดูอยู่นะคะ พี่เอฟซีเขาจะส่งมาให้นะคะ ค่ะ ก็ ส่วนอันนี้น้องไม่รู้ว่าพี่เขาจะซื้อมาให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ พี่เหมยเอามาน้องยังตกใจใครเอามาให้อะไรอย่างเงี้ยน้องยังไม่คิดว่าพี่ FC ส่งอะไรมาเพิ่มอีกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็น Wi-Fi นะคะ กล่อง Wi-Fi เหรอเขาเรียกว่าอะไรน้องก็ไม่เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ นี่คืออะไรอะ Wi-Fi เหรอ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ นะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ อ๋อ นี่คือ เรามันต้องเสียบแบบอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะ มันมีคู่มือเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะคะ น้องโมหองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือยังไง เฮ้ย มันเสียบกับคอมก็ได้ด้วยนะคะ เนาะอันนี้เนาะ อ่านไม่ออกนะคะ คือเป็นภาษาอังกฤษหมดเนาะน้องของก็จะเก็บก่อนนะคะ มันมีหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ Wi-Fi นะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ ก็จะเอาอันอื่นมาแกะดูอีกนะคะ ทิ้งไหน ทิ้งไหนไม่ใช่เก็บไปไหนนะคะ <laughs> พูดอะไรก็ผิดหมดเลยนะคะ ตอนนี้ นี่คือ อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ มันจะเป็นสองท่านนะคะ อันนี้คือหนึ่งท่านเนาะ แล้วก็ส่งมาทางพี่เหมยหมดนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่เหมยมากๆนะคะ <laughs> ขอบคุณพี่เหมยมากๆนะคะ ที่เป็นธุระเอา อะไรนะ เอาของมาให้นะคะ ที่น้องก็ไม่มีที่ส่งนะคะ ก็ส่งไปทางพี่เหมยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เหมย อันนี้คือรองเท้านะคะ รองเท้าเขาเรียกว่ารองเท้าอะไร <laughs> ซ็อกเหรอเขาเรียกว่าอะไรดีอะ รองเท้าผ้าใบนะไม่รู้อะไม่แน่ใจนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้คือน้องลองใส่ดูแล้วนะ ตอนที่พี่เขาเอามาก็พอดีเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เท้ายาวหน่อยนะคะ คือแบบเบอร์เท่าไหร่เนี่ยไปไหนแล้ววะ ตอนที่พี่เขาจะซื้อให้ คือถามเลขอะไรนะ เบอร์รองเท้าคือตกใจเลยนะคะ เบอร์ 40เนี่ย โอ้เท้ายาวขนาดนั้นเลยเหรอคะ <laughs> ยาวค่ะ เท้ายาวนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสองอันนะคะ ถ้าเราเอามาข้างเดียวเนี่ย จะใส่ไม่ได้เลยนะคะ นี่มีสองข้างอยู่นะคะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เก็บก่อนเก็บก่อน เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วน อ๋อ ตัวนี้คือ เมื่อกี้เขาติดมันแน่นนิดนึงนะคะ น้องก็เลยแกะออกไปมั่งนะคะ เดี๋ยวน้องบอกจะมาแกะที่มันนิดๆออกก็ได้นะคะ แน่นมาก คือพี่เขาติดมาแบบ อะไรนะ ถุงมันเกือบเป็นอะไรนะ ยางที่เขาเอาติดไว้อะ คือยางอะไรนะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค โอ้โห <laughs> โอ้ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ล้อเล่นนะคะ คือออกมาทางนี้แล้วนะคะ ถุงมันสิกนะคะ น้องดึงเนาะ ก็ อันนี้นะคะ นี่นะคะ น้องลองแกะดูก่อนนะคะ เล็บยาวยังแกะไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยว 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 เร่งใครเร่งตัวเองนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ก็จะแกะออกแล้วนะคะ ก็น่าจะเชื่อมกับตัวนี้นะคะ เชื่อมเหรอ เขาเรียกว่าอะไร ต่อสายนะคะ เขาเรียกว่าสายอะไรดี นี่นะคะ ก็เมื่อกี้เป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะลองต่อดูเนาะ น่าจะเป็น เขาติดกับอันนี้แน่เลย เห็นสายมันเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู เราดูก่อนนะคะ นี่ อันนี้คือสายไฟนะคะ สายไฟแล้วเขาเรียกว่า <laughs> ทางนี้เขาเรียกว่าสายไฟนะคะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นสายไฟนะคะ น่าจะต่อกับอะไรนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองต่อดูก่อนนะคะ ไม่รู้จะทำเป็นไหม เห็นพี่เขาบอกอยู่นะคะ ตอนที่เอามาคือแบบ มันต้องมาต่อกับ power bank นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบนี้เนาะ เขาต้องตั้งขึ้นอะไรประมาณนี้ สัญญาณเน็ตมันถึงจะแรงอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะไปเสียบกับอะไรนะ ที่สายซัดแบตเหรอ คล้ายๆที่ตรงนั้น โอ้โห ที่เขาซัดแบตน่ะ มันไปเสียบตรงนั้นก็ได้ หรือว่าอันนั้นก็อะไรนะ <laughs> หรือ power bank นะคะ อันนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะมืดนะคะ เดี๋ยวน้องบัวหอมจะมาแกะอันไหนอีก เมื่อกี้ลืมแล้วอะ ถึงไหนแล้ว อ๋อ เสื้อนะคะ เสื้อพี่เหมยนะคะ นี่ จะได้ใส่หน้าหนาวนะคะ นี่พอดีเลยนะคะพี่เหมย นี่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นกางเกงนะคะเหมาะกับสำหรับหน้าหนาวนะคะ ที่พี่เขามาให้นะ นี่ก็ใกล้จะเข้าไม่ใช่คือแบบตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้ก็หนาวแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะพี่เหมย ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อนะคะ นี่สวยมากคือเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะ ติ๊ง <laughs> อันนี้นะคะ ก็ ต่อไปนะคะ นี่ก็คือเป็นของน้องหอมหนุ่มนะคะ เอามาตอนที่น้อง อะไรนะจัดงานที่ ยูทูบเบอร์มาบ้านหลายๆคนนะคะพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะ ค่ะก็น้องหอมหนุ่มก็ไล่เอามาให้นะคะ ก็ขอบคุณน้องหอมหนุ่มมากๆเลยนะคะ เพื่อนหอมหนุ่มนะคะ นี่ก็จะแกะดูก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไร ก็น้องไม่ได้อะไรนะ ยังไม่ทันแกะนะคะ ก็ไปนู่นไปนี่หลายๆที่นะคะ ก็ เพิ่งจะไล่มาดูตอนนี้นะคะ คืออะไรเอ่ย โอ้แม่ ตกใจเหมือนจะตกเลยเมื่อกี้ ก็แค่นะคะ ไม่รู้ว่าหนักอยู่พอสมควรนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไร ขอบคุณมากๆนะคะ คืออะไร มันคืออะไร หอมหอม กลิ่นมันหอมมากเลยอะ่ะ ชอบชอบชอบไม่รู้คืออะไร ไปแกะดูก่อนนะคะ เฮ้ย เขาดึงแบบนี้ไหม อันนี้ โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ หอมมากนะคะ น่าจะเป็นน้ำหอมหรือเปล่า ต้องขอบคุณมากๆเลย ลองดูลองดูลองดู อ๋อ น้ำหอมที่เขากิ้งอะไรประมาณนี้แน่เลย หอมมากจ้า <laughs> หอมจริงๆ เอาจริงนะน้องหอมไม่เคยใส่แบบ น้ำหอมน้ำอะไรแบบนี้เลยนะ ถ้าไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้ น้องไม่เคยใส่เลยนะคะ อันนี้เพื่อนเอามาให้ทันทีก็ต้องใส่นะคะ ก็หอมมากค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ มีอีกนะคะ3กล่องเลยโอ้อันนี้คือ อะไรนะคะ อันนี้คืออ๋อต้องกลับหัวกลับหางเนาะ อันนี้ด้วยนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นน้ำหอมเหมือนกันเนาะ อันละกลิ่นนะคะ กลิ่นละอย่างนะคะ คือโอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำหอมนะคะ หอมหอม ขอบคุณมากๆเลย หอมมาก ชอบชอบ <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ มันมืดแล้วนะคะ จะไม่เห็นอะไรแล้วนะคะตอนนี้ นี่ก็น่าจะเป็นน้ำหอมเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวลองดมดูว่ากลิ่นมันจะเหมือนกันไหมนะคะ โอ้ สีมันจะต่างกันไหมเมื่อกี้ อ๋อ สีมันต่างกันนิดนึงนะคะ นี่เนาะ โอ้ ลมสองอันแบบนี้มันจะแปลกๆนิดนึง <laughs> หอมหอมหอม ชอบชอบ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ ตอนนี้คือต้องรีบนิดนึงนะคะ นี่พี่ใหม่ก็เอามาให้ด้วยนะคะ ตอนที่ในงานเนาะ น้องก็ยังไม่ได้แกะ เอามาแกะดูเลยนะคะ บางคนก็เอาของกินมา น้องก็กินหมดแล้วนะคะ คือไม่ทันได้แกะเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มานะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นคืออะไรเอ่ย โอ้ อันนี้ก็คือน้ำหอม น้ำหอมเหมือนกันเลย เหมือนนัดกันมาเลยนะคะคู่นี้ <laughs> อันนี้ก็หอม หอมไปอันละอย่างเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ใหม่นะคะ อันนี้พี่ใหม่เอามาให้นะคะ โอ้ หอม หอมจริงๆ พี่ใหม่นะคะ ตอนที่ไปอะไรนะ ที่งานที่วัดบ้านกาก็มีอะไรนะ น้องหอมจังเลย หอมหอมค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ใหม่นะคะ แล้วก็น้องหอมหนุ่มนะคะ แล้วก็อะไรอะ พี่เอฟซีใจดีนะคะ จากฝั่งไทยนะคะ อีกสองท่านนะคะ นี่คือหนึ่งท่านนะคะ อันนี้คือของพี่เหมยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ มีกี่คนแล้วเนี่ย <laughs> นี่คือท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็รวมกับไอ้สายไวไฟกับสายไฟเมื่อกี้นะคะ หนึ่งท่านนะคะ ส่วนรองเท้าก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆเอฟซีค่ะ ก็ ตอนนี้อะไรนะ <laughs> พูดไม่ถูกแล้วอะ ตื่นเต้นนะคะ มืดก็มืดแล้วนะคะ เอ้า แล้วตังค์หายไปไหน <laughs> หรือไม่มีอะไรไปให้แม่เลยนะคะ ตอนนี้ รื้อของเต็งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลุงซีน่านะคะ แล้วก็พี่เอฟซีอีกสองท่านนะคะ แล้วก็พี่ใหม่นะคะ แล้วก็น้องหอมหนุ่มนะคะ แล้วก็พี่เหมยนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ ที่เอาของมาให้น้องนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวน้องบัวหองก็จะเอาตังค์ที่คุณลุงซีน่านะคะ ส่งมาให้ก็จะเอาไป อ๋อ นี่คิดว่าหายซะแล้วนะคะเนี่ย จะเอาไปให้พ่อกับแม่นะคะ ก็รอดูกันนะคะ นี่นะคะ น้องบัวหองก็ไล่เอามาให้พ่อกับแม่นะคะ แล้วก็มากันต้อนะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็มารับพรด้วยกันนะคะ พ่อกับแม่ก็จะให้พรนะคะ คุณลุงกับคุณป้าก็รับพรด้วยกันนะคะ น้องเอามากันต้อแล้วนะคะ
สายสีนะ สองก้อผัวเมีย
สองก้อผัวเมีย อยู่สหรัฐอเมริกาใน
เงินมาตาน
เงินมาตานมาลูกก็ขอหื้อเล่าเซาดี อยู่ดีกินหวาน เหตุการณ์อันใดก็อย่าปี้หื้อมันยาก หื้อมันเหมือนอกเหมือนใจ ตุ๊กเจื้อตุ๊กเมียว
ขอเปิ้นฮักเปิ้นแปง
ปันจบ
ขอเปิ้นฮักเปิ้นหอม ตี้ปันลาภปันปอน
สัพพีติโย สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณณัง สุขัง พะลัง เล่าเซาดี อยู่ดีกินหวาน เหตุการณ์อันใดก็อย่าปี้หื้อมันยาก หื้อมันเหมือนอกเหมือนใจ ตุ๊กเจื้อตุ๊กเมียว
ได้สู้ได้ลาภเด้อ สองก้อผัวเมียตึงครอบครัวตึงหอตึงเฮือนตึงเซ็ง
ค่ะ สาธุนะคะ
กินหวาน
ค่ะ
ก็ทุกคน
ค่ะ ก็น้องบัวหองก็ไล่เอามากันต้อพ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ น้องบัวหองก็จะขอลาพี่ๆเอฟซีก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเอฟซีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามน้องนะคะ แล้วก็พี่ๆเอฟซีหลายๆคนนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ